เลยนะครับ ครับผมเรียนเชิญนะครับก็
ช่วยกันสแกน QR code กรอกแบบสอบถามรับถุงผ้านะเจ้าชมนิทรรศการแล้วก็สแกน QR code นะเจ้ากรอกแบบสอบถามความพึงพอใจ พกใบสุดท้ายแล้วเจ้า สแกนแล้ว สแกนแบบสอบถามนะเจ้า
นะคะมีร่ม
ศูนย์นวัตกรรมเกษตรทันสมัยนะเจ้าศูนย์วิจัยเกษตรหลวงบริการกาแฟ
แล้วก็มีข้าวด้วยนะคะข้าวหอมมะลิแท้แจกกันไปเลย 1 กิโลกรัมเพียงแค่คุณพี่เข้ามานั่งในบูธของเราเราก็จะแจกของรางวัล
หวานหวานหอมหอมนะเจ้า มีนอกจากนี้ก็จะมีชามะนาวนะเจ้าเข้ามารับชมรับชิมกันได้นะเจ้า
ให้ทุกท่านเลยนะคะแวะเข้ามา นั่งพักกันก่อนได้นะคะด้านในมีพัดลมแอร์บริการให้นะคะ
เรียบร้อย
เชิญนะครับเรียนเชิญ
ผอ.มอบตรงที่กระเป๋านะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาแอวงานนะครับครับวันนี้ก็ขอสวัสดีตอนเจ้านะครับตีกว๊านพะเยานะครับเจอที่บูธนวัตกรรมเกษตรทันสมัยทางเลือกใหม่ของเกษตรกรครับวันนี้ก็จะมีในเรื่องของ กรมหม่อนไหมนะครับกรมวิชาการเกษตร การยางแห่งประเทศไทย และสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย แล้วก็สวกนะครับครับวันนี้ก็มีในเรื่องของบูธนะครับต่างๆถึงบริการพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้เข้าไปเอางานนะครับในเรื่องของสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทยนะครับก็คือบริการในเรื่องของความรู้ต่างๆครับในเรื่องของ นวัตกรรมใหม่นะครับในส่วนของนวัตกรรมในเรื่องพืชพันธุ์ดีทางพืชสวนนะครับและพืชไร่ตัวนี้ก็ศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงรายนะครับก็มาให้บริการครับพี่น้องเกษตรกรที่มาแอวงานนะครับครับก็ต่อไปก็เป็นในเรื่องของ มุ่งสู่ BCG โดยปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับซึ่งก็ มาบริการพี่น้องเกษตรกรตัวเองนะครับครับวันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาเอางานเขาจะมีในเรื่องของ กาแฟนะครับกาแฟทางศูนย์วิจัยเกษตรเชียงใหม่ครับซึ่งมา
แม่คะยังแจกแก้วน้ำกันอยู่นะคะตอนนี้ยังเหลือแก้วน้ำอยู่นะคะสามารถเข้ามารับได้นะคะแค่
ให้บริการพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้มาแอวงาน ได้ชิมนะครับได้ชิมฟรีนะครับแล้วก็
ถ่ายรูปมุมไหนก็ได้นะคะของบูธโฟกัสข้าวนะคะแนะนำเข้าไปรับรางวัลได้เลยนะคะ
ร่วมตอบแบบสอบถามนะครับแล้วก็ได้กระเป๋า ได้กระเป๋านะครับได้กระเป๋าฟรีนะครับฟรี
ง่ายๆนะคะแค่ถ่ายรูปนะคะ ได้รับรางวัลพิเศษจากเราโฟกัสข้าวไปเลยนะคะ
สวยงามนะครับสวยงามมากได้ใส่ของจุกจิกได้หลายอย่างนะครับวันนี้ในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ
ตอนนี้ท่านที่บอกว่ายังเหลือแก้วน้ำนะคะเป็นแก้วน้ำ
ก็มีในเรื่องของเครื่องคั่วกาแฟนะครับก็
ของความเย็นนะคะสามารถเข้ามารับได้เลยนะคะคุณพี่น้องๆหนูๆเราก็แจกอยู่นะคะนะคะแก้วของใหม่ๆแบบนี้นะคะ
เป็นในเครื่องคั่วกาแฟเครื่องผลิตต่างๆนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ก็มี เครื่องกระเทาะเครื่องแยก ครับครับ
ตอนนี้เป็นเครื่องคัดคุณภาพสตรอเบอรี่ครับจะใจเทคนิคประมวลผลภาพนะครับ
แวะรับของรางวัลก่อนได้นะคะมีร่มแล้วก็มีแก้วน้ำค่ะตอนนี้แจกแก้วน้ำค่ะคุณพี่
ก็คือจะแจ้งวิธีการถ่ายภาพสตรอเบอรี่ทุก
ใครได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะน้องๆหนูๆนะคะแวะเข้ามาก่อนลูกแวะมารับแก้วน้ำฟรีครับลูก
ลูกผ่านเข้ามาตามสายพานลำเลียงนะครับ แล้วก็จะเอารูปถ่ายที่ได้ไปประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อคัดแยกขนาดแ
เข้าไปด้านในได้เลยค่ ตอนนี้นะคะแจกแก้วน้ำฟรีนะคะ เป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะคุณพี่ให้หน้านี้ถ่ายรูปกับบูธกรมการข้าวด้านไหนก็ได้แล้วก็เข้าไปรับของที่ระลึกจากกรมการข้าวเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่นะคะ
ทำงาน ความแม่นยำอยู่ที่ 93%
ตอนนี้ยังแจกอยู่นะคะพี่ๆเข้าไปได้เลยนะคะ
ครับก็ขอบคุณทาง วิศวกรรมการเกษตรของกรมวิชาการเกษตรครับวันนี้ก็มีเรื่องของการแยก
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าสู่บูธกรมการข้าวของเรานะคะวันนี้มีกิจกรรมกันทั้งวันเลยทีเดียวนะคะคุณพี่บูธข้างๆนะคะคุณพี่ได้ยินเสียงนี้แล้วก็มารับของรางวัลกันได้เรายินดีต้อนรับนะคะ
สตรอเบอรี่นะครับ มีความแม่นยำกว่า 93% ครับผมก็ยินดีมากๆครับก็เป็นในเรื่องของ ลด ในเรื่องของคนไปนะครับก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
เพราะว่าเรามาจากกระทรวงเกษตรเหมือนกันนะคะ เรายินดีนะคะที่ทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
มาใจมาปรับใจทำให้เร็วขึ้นแล้วก็ให้ได้คุณภาพนะครับขอบคุณมากๆครับ ครับในเรื่องของชีวพันธุ์ นะครับชีวพันธุ์ก้าวหน้าต้นพึ่งพาสารเคมีนะครับก็วันนี้ก็ได้ชีวพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรนะครับผมมีในเรื่องของ ชีวพันธุ์หลายๆตัวนะครับที่มาบำรุง ดินโดยปราศจากสารเคมีนะครับครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเรื่องพูดเนาะ
ขาย
นะครับ
อยู่เลยนะคะ สามารถ
ครับก็มีนวัตกรรมหลายๆอย่างนะครับที่
เราอยาก
พี่น้องเกษตรกรได้เดินได้ เลือกชมได้นะครับ ถ้าไข่อีกแล้วก็เรียนเชิญมาชิมกาแฟจากศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ได้นะครับ พร้อมกับข้างๆเขาจะมีในเรื่องของการตอบแบบสอบถามนะครับเขาจะมีกระเป๋านะครับกระเป๋า สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับ แบบนี้นะครับ คือครับพี่น้องที่เดินไม่แอวงานนะครับ
หนึ่งใบนะเจ้าเข้าไปเลย
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ เดินดึกแล้วฮะ
เป๋า แม่ละเจ้านี่เจ้า
โอ้กระเป๋ายางงามนะครับเนาะ
มาหลายคนก็กอกหลายคนคนละใบเจ้า
ช่วยกัน ตอบแบบสอบถามน้อยนะครับเนาะมีความพึงพอใจด้วยนะครับ ครับผม ถ้าจะได้ตอบแบบสอบถามแล้วเรียนเชิญนะเรียนเชิญมาชิมกาแฟได้นะครับ มีกาแฟสดนะครับ หอมๆนะครับ มาบริการพี่น้องที่มาในเอางานตุ้ยนะครับ เรียนเชิญนะครับ
ชมนิทรรศการเสร็จแล้วก็กรอกแบบสอบถามนะเจ้าเราจะแถมกระเป๋างามๆคนละใบนะเจ้า
โอเคนะครับ
มาดูนวัตกรรม
ครับกาแฟหอมๆนะครับหอมๆบริษัทสุดรอนะครับ
นี้แล้วนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรม
จากศูนย์วิจัยเกษตรเชียงใหม่นะครับ
ท่านเข้าสู่บูธของเราอีกสักครู่เดียวจะมีกิจกรรมให้ร่วมนะคะเยอะแยะมากมายและเราแจกของรางวัลกันเป็น
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เคมีนะเจ้า
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งตอบแบบสอบถามได้เลยนะครับเชิญเลยครับ
2567 และอำลาปี
นำไปปลูกได้ถูกต้องนะครับ ครับผม
แม่นครับนี่ต้นมันเลยครับ
อ๋อนี่คือขออนุญาต
อันนี้เป็นโบรชัวร์ได้เลยครับ
มีนวัตกรรมของสวกนะเจ้าเกี่ยวกับพืชพันธุ์ดีการแปรรูปเครื่องอบผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะเจ้า แล้วก็จะมีว่า อะโวคาโดนอกจากกินได้แล้วทำเองได้พ่องบะเดียวเปิ้นแต่งเครื่องสำอางแล้วนะเจ้า เข้ เข้ามาตางในก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับ
นะคะ ตอนนี้จะมี
หอมแดงเพิ่มมูลค่า เอาไปเยียะอะหยังต้องเข้ามาดูตางในนะเจ้า
นี้มาแสดงให้เรานะคะได้ชมกันเลย
คือสี่สายพันธุ์นะครับ
เจ้า
ครับ
น่าจะจองตรงตี้ทั้งหมดเก้าสายพันธุ์
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นเรื่องอันดีนะครับ ที่ได้จะนำกระจายพันธุ์นะครับ ให้สู่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจมาแอ่วในงานนะครับ
อันนี้แจกเลยครับ นะครับ แจกทุกถุงเลยครับ
แจกทุกถุงเจ้า แต่ขอเอ่ยชื่อตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แลกกับชื่อที่อยู่
วันนี้มีกี่ถุงนะครับ มีกี่ถุงนะครับ มีกี่ถุง
ตอนนี้
เยอะเหรอ
เหลือทั้งหมดกี่ถุงเจ้า
เหลือประมาณ 30 ถุงครับ
30 ถุงนะครับ ครับ ครับ ปัจจัยมานะครับ วันนี้อาจจะนะครับ
เชียงรายหนึ่งเลย
ครับ
มี 2,000 ไหมครับ
ว่าเชียงรายหนึ่ง เขายิบไปนะ
ครับ มันไกลมือ
มันใกล้มือนะครับ ครับ
2,000 แตกต่างกันจะใดครับ 2,000 นี่
พืชสมุนไพรครับ
พันธุ์นี่แตกต่างกันจะใดครับ
ตัวหนึ่งนะครับ ผลผลิตจะดก ผลผลิต ผลสดได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนพันธุ์ที่สอง ลักษณะเด่นของเขาเลยคือมีคลอโรฟิลล์ในค่อนข้างสูง แต่ทั้งสองตัวนี้มีรสชาติที่ดี
ก่อน ถ้ามันใหญ่ก็ไปอันนี้ล่ะ
จะดูจากลักษณะใบ
แต่ว่าใบน้อยมันจะได้แบ่งช้า
เบอร์ 2 ใบเขาจะมีลักษณะสีเขียวเข้ม ใบหนาครับ แล้วก็มีแฉกทั้งหมดเจ็ดแฉก
ใบจามจุรีก็คือใบเก๊าฉำฉาเฮานะฮะ
ในส่วนของเบอร์ 1 เองเนี่ย
แล้วก็ขี้งัว
ใบเขาจะมีลักษณะเป็นใบสีเขียวอ่อน ครับ มีใบจะมีลักษณะห้าแฉก ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ ปลูกได้ประมาณ 3 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตครั้งแรกได้แล้วครับ
กิโลก็ขอ
ขอบคุณครับ
Especially in Nakhon Sawan, Tak and Phrae. Yes, and hope we will test this, you know, this smell. Male. No, no, it's for male.
ดูชมการแสดง
Bachelor degree or
แล้วก็รับของแจกจากกรมการข้าวไปฟรีๆ เลยครับ เรียนเชิญครับ
Bachelor degree, this.
ตอนนี้
What is your occupation?
ที่เข้ามาอยู่กับพวกเราก่อน